อย่า อย่าทับผู้สูงอายุนะฮะ
ใครโยนอ่ะ เอิญลุกขึ้นลุกขึ้นมึงอ่ะลุกมาเลย
เจ๊เพลิน เจ๊เพลิน อ๋อนี่เจ๊เพลิน เจ๊โยนลูกพานเจ๊ โยน ทางนี้บ้างทางนี้บ้างข้างหลังอะทางนี้บ้างเนี่ยอย่างเงี้ยลุงอะเอาหมดแล้วอะ นี่ตรงนี้หน่อยเนี่ย <laughs> เจ๊จูเอาโยน โอ้โหสนุกสนานมาก วิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> เออ ดีเหลือเกิน คุณส้มคุณส้มทำอะไรอ่ะ ฮะ ไหนดูได้เท่าไหร่อ่ะ โอ้ <laughs> โอ้ย
เนี่ยเวลาวันเกิดเนี่ย
ฮะ
จะโทรไปบอกไม่เอาว่าเดี๋ยวเขาเอาขนมเค้กมาให้
อ๋อ <laughs> เออเอาโอเคอ่ะ
ก็เลยไม่บอก
เหรออ๋อ
ไปกินข้าวกัน
อ่ะน่ะ ทหารน้องน้องทหารกินข้าวด้วยนะ น้องทหารเดี๋ยวกินข้าวกันนะ ได้เยอะไหมครับไหนอวดหน่อย ครับเนาะ มีความสุขดีเหลือเกิน นี่นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ คุณยายเป็นไงครับได้กี่บาทไหนดูโชว์หน่อย หัวเข่าเป็นไงบ้าง <laughs> เออ เออ <laughs> ได้เยอะไหม โอ้ได้เยอะเนาะโอ้ยดีเหลือเกินครับ อ้าวหล่นอยู่ในร่องก็มี <laughs> ระวังนะนั่งทับก็มีนะ กินข้าวกันครับ กินข้าวกัน ตักข้าวกัน ทานเยอะๆทานเยอะๆครับ <laughs> ครับ หมอทานเยอะๆหมอ <laughs> เคยยินสมหมายกองคำไหมไปอยู่ไหน
ยังไม่
ไม่เคยได้ยินเนาะ
ค่อยเจอครับเพราะว่าบางทีพอออกมาแล้วผมก็ไม่ได้เจอใคร
ไม่ค่อยเจอ เหรอประยูนโทโทอ่ะเคยยินไหม
รุ่นเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> ได้เรือตรียังไม่รู้ฮะ โอ้ยนานแล้วปี37มาสปสด้วยกัน
37ใช่ไหมครับ
37 38 37 38นะ
ของผมนี่59เลยครับ
เออ โอ้ยอ่านกันไกลลิฟต์เลยนะ
<laughs> ลิฟต์เลยครับ
ลิฟต์เลยรุ่น
สอง สองรอบอะครับ
สองรอบ ทานเยอะๆกันครับทานเยอะๆ นี่ยูทูบเบอร์บุกในครัวเลยครับ บุกในครัวเลย อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ วิโรจน์กินข้าวแล้ววิโรจน์ กินข้าวยัง เดี๋ยว <laughs> ไปกินแล้วก็ เออ อร่อยอร่อยแอบกินนะแม่ครัว ฮะ เป็นห่วงใครนะ อ๋อเป็นห่วงหัวปลา ต้มล้างอะไร ล้างเนี่ยจะถ่ายคนล้างชาม เออ โอเค เดี๋ยวเบื้องหลังไม่มีภาพเลยเพราะว่าพ่อจะไปบันทึกใส่รวมเขาไง รวมให้กับเจ้าภาพเขา บรรยากาศบรรยากาศ อย่าลืมมาน้ำไปด้วยนะน้ำ เอิร์ธ นี่นะแม่ครัวช่วยกันเข้มแข็งครับ เจ๊วันนี้ทำบุญวันนี้เป็นไงบ้างครับดีไหมวันนี้ เพราะว่าเนาะ คิดถึงลุงกันเนาะครับครับผม แล้วก็เนาะท่านก็ไปสบายแล้วป่ะเนาะเจ๊เนาะ ไปสบายแล้วก็เหลือเราอะไรก็ทำบุญกุศลได้ให้แกเนาะ วันนี้ครบ100 วันก็แล้วก่อนท่านเสียอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ93
93นะขอให้ทุกคนมีโชคเนาะโชคลาภโชคลาภครับแม่ครัวเขาอย่างก็ดีเลยที่เนี่ยโอ้ผมชอบ วัดนี้ดีมากเพราะว่าเราช่วยกันเนาะครับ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  แม่ครัวช่วยกันดีเหลือเกิน ไม่เป็นไรครับ ลบก่อนไม่เป็นไรครับเอานะ1 2 3ครับโอ้ย ขอบคุณนะครับขอให้มาร่วมบุญกันอีกครับสุดยอดครับผม <laughs>
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป